และก่อนเราจะลากันไปแฟนคลับของเรานะคะมีของขวัญมาฝากให้ด้วยนะคะ ให้กับ คู่จิ้นของเราในวันนี้
อ่า
นี่
น่ารักมากครับผมนี่
มามอบให้ เดี๋ยวขอไปยกน้ำสังมาก่อนนะคะน้ำสังอยู่ไหนน้ำสัง
ยกตักมาเลยใครถือหอยก็ถือมานะครับเดี๋ยวเราเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวให้ในวันนี้นะครับ
ถ่ายรูปกันนิดนึง
ระหว่าง รดน้ำเดี๋ยวโตโน่จะร้องเพลงมันๆให้เราฟัง
<laughs>
อันนี้คือ ผู้ใหญ่ ของทั้งสองบ้านเรานะคะ
คุณแม่ยังทะเลาะกันอยู่โอเคพร้อมชักภาพค่ะ
ได้เลยครับอยากถ่ายเชิญ
คือ ช่วงนี้ผมอาจจะติดเกม ROV อยากมาเปลี่ยนเล่นเกมเป็น LOVE บ้าง
ทำไมไปเพื่อสิ่งนี้จริงๆ ทำไมไปเพื่อสิ่งนี้จริงๆ
เต้ย ไม่ต้องขออนุญาตเขารออยู่ตั้งนาน
โอเค ฝั่งนู้นขอถ่ายรูปทีหนึ่ง
ถ่ายเลยครับ
เอาละค่ะวันนี้นะคะหวังว่าจะสนุกกันเต็มที่แล้วนะคะ
ผมขออีกหนึ่งดอกได้ไหมครับ
อีกดอก ดอกไหนอีกคะ
คิดออกเมื่อกี้นี่เอง
ยังไงคะ
เวลาเจอหน้าผู้หญิงคนนี้เขาชอบทำหน้ากึก ถึงที่ คิดถึง โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
ก็ฟินกันไปแต่วันนี้ก่อนจากกัน คู่ โน่นี้ นะครับ
เดี๋ยวก่อน
อะไร อย่ายอม ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวลงไปนี่เขาจูบกันแล้ว ครับคู่โน่นี้นะครับวันนี้โน่นี้บอกว่า ใจจริงโน่นี้
ใช่แล้วแต่ตอนนี้
อันนี้
เรามีเซอร์ไพรส์พิเศษ
อะไรมีอะไรอีก
มีผู้หลักผู้ใหญ่มางานของเรา
ครับ
อันนี้ไม่แน่ใจว่ามาสู่ขอหรือเปล่าแต่ว่าขอเชิญคุณพ่อพี่เต้ยค่ะ
อะไรไม่บอกเลยนอกสคริปต์ด้วย มีอะไรหรือเปล่า
พ่อครับ ใครผลักพ่อขึ้นมาบนนี้ครับ
ใครพามาคะพี่ไก่นั่นเหรอคะ
พอดีว่าพ่อเนี่ยเป็นเซเลบริตี้มากตั้งแต่ออกสามแซ่บใช่ไหมคะ
ใช่แฟนคลับพ่อเยอะมากค่ะ
ใครเป็นแฟนคลับพ่อบ้างคะ โอ้โห
เออ
เอาล่ะ
มันดี
ดีชอบ
สนุกอย่าลืมโอเค
ค่ะ เอาละค่ะวันนี้
ครับส่วนคุณพ่อก็จะสู่ขอเชียร์ให้เลยสินสอดพ่อเอาเท่าไหร่ว่ามาครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ พ่อ ต้อง ยังไงนะ อ๋อแม่อยู่นู่น ยังไงนะคะ ตายแล้วเอาอย่างนี้นะคะเวลาเราน้อย
อย่าไปชวนแม่เชียร์เขาขึ้นมาเลยให้มามีเขานั่งไปก่อน เกรงใจกันปะ
เอางี้
เอางี้เชียร์
ค่ะ
เอาเต็มที่เลยลูก
เอาไงนะคะพี่เชียร์
ไม่ก็ไม่เห็นเขาบอกว่าแบบคืออย่ายอมอะไรเงี้ย
อย่ายอม
ก็ไม่ได้เป็นอะไรก็แค่บอกว่าคือจริงๆเชียร์เป็นคนกรุงเทพอะค่ะก็อยู่ในเมืองเจริญมานานบางทีก็อยากจะไปอยู่อำนาจเจริญบ้าง
โอเคโอเค เป็นที่รู้กัน ผู้ใหญ่ก็มาทั้งคู่ ก็เรียกว่ารับรู้ทั้งสองฝ่ายไม่มีอะไรน่าเกลียดแล้ว หลังจากนี้ก็ให้มันเป็นไปตามเรื่องของกฎหมาย ธรรมชาติ
ธรรมชาติค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
เหมือนหมีอยู่ในธรรมชาติเราก็อยู่ในธรรมชาติ
สวยงามกันไปกับสองคู่นะคะอ่ะจะจบได้ยังคะเนี่ย
ได้แล้ว
จบเพอะ
เดี๋ยวแล้วดู
เดี๋ยวรถหมด
เอาคุณพ่อขึ้นมาทำไม เอามา
พ่อโดนบังคับขึ้นมาครับยืนเอาผมมายืนทำอะไร
เอาไว้แฟนคลับกรี๊ดนะพ่อค่ะ
ดีมากอ่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้ต้องขอบคุณนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ พี่โน่นะคะ พี่นินะคะ พี่หน่องนะคะ คุณพ่อนะคะ พี่เชียร์นะคะ พี่เต้